เอาล่ะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Vanguard J กันนะครับผมวันนี้นะ เราจะมานำเสนอวิธีการจัด deck นะครับผม ซึ่ง deck ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ deck Gold Paladin นั่นเอง คือ ก็ เราก็จะมาบอกกับทุกคนด้วยว่าอ่าวิธีการจัด deck Vanguard เนี่ย มันมีมากมายแล้วแต่ความชอบของบุคคล ซึ่งการจัด deck แต่ละ deck เนี่ยมันก็จะทำออกมายากหรือบาง deck เนี่ยที่แบบพวกสาย Superior Call อะไรงี้เหมือนเลือดผมเนี่ยอะมี Gold Paladin อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ แล้วก็มีไอ้พวกกันนี้ที่ไม่ได้มาจากสี่สิบเก้าแล้วก็อันนี้ด้วยนี่นี่ เอเซลไม่ได้มาจากสี่สิบเก้าเหมือนกันโอ้โทษที อ่ะนี่ ก็ จะมาให้บอกวิธีการจัด deck ของแต่ละคนนะว่าบางคนเนี่ยแบบอ่าแบบเฮ้ยผมเล่น deck แอนเฟหรือไอผมเล่น deck เกียร์เนี่ยอันนี้ deck เกียร์อะไรอย่างงี้อ่ะ deck เกียร์ปุ๊บ ไม่รู้ว่าควรจะจัด deck ยังไงหรือเริ่มจากตรงไหนดีก็ อย่างแรกเลยนะครับก็คือหาเพื่อนครับ หาเพื่อนที่ว่าเราจะแนะนำ เราได้หรือเปิดคลิปตาม YouTube อะไรอย่างนี้ว่าเราควรจะทำยังไงนะวิธีการจัด deck คือแบบว่าสมมติว่าเออแบบเราเห็นเพื่อนเงี้ยแบบใครแบบเฮ้ยเขาเล่นการ์ดว่าแล้วมันเล่นยังไง แล้วก็แบบลองหาวิธีตาม YouTube หรืออะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าแถวบ้านใครเนี่ยหรือโรงเรียนเนี่ยอยู่ใกล้กับร้านการ์ด ก็ ไปให้เขาแนะนำก็ได้ครับว่าพี่ครับผมอยากเริ่มเล่นพี่คะหนูอยากเริ่มเล่นการ์ดอ่ะนะครับ อืม สิ่งสำคัญนะครับในการจัด deck ก็คือเราควรหาการ์ดที่ตัวเองชอบครับอย่างเนี้ยอ่ะผมเนี่ย deck นี้ deck นี้สิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือผมเนี่ยชอบ Gold Paladin ที่ว่าเนี่ยไปเนี่ย ราชสีห์พระร้อนบรอนเอเซลเนี่ยมันเท่ ก็แค่นี้นะครับจุดเริ่มต้นง่ายๆก็คือมันสวยจังเลยมันเท่จังเลย หรืออย่างอ่ะ deck นี้ deck นารุคามิที่ผมเล่นก็เนี่ยผมเล่นสาย Eraser นะต่างกับคนอื่นมันเท่แค่นั้นแหละนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนที่เล่นการ์ดไม่มีคนรู้จักเล่นการ์ด บ้านอยู่ไกลจากร้านการ์ดเนี่ยก็น่าจะลำบากหน่อยนะครับถึงการเล่นการ์ดก็ <laughs> เล่น Vanguard Zero อะไรงั้นหรือถ้าชอบจริงๆก็พยายามจัด deck เอาครับ ก็แบบ ตามเว็บตามอะไรอย่างนี้ก็หาเว็บที่เชื่อใจได้อะไรอย่างนี้เพื่อจัด deck จัดการ์ดสั่งซื้อการ์ด มันมันจะดูง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นเนี่ยอย่างเช่นว่าอาเป็น ชุดสี่สิบเก้าบาทแล้วกันอะชุดสี่สิบเก้าบาทเนี่ย เออผมไม่มีตัวอย่างแล้วด้วยดิ ก็เอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อผิดการ์ดกันแบบว่าการ์ดแบบซื้อเป็นกล่องเนี่ยกล่องนี้ deck เสริมอะไรอย่างนี้คือมันจะมีวิธีดูอยู่ครับก็ตรงนี้ ไม่รู้นะครับว่าเห็นหรือเปล่า ตรงตรงชื่อการ์ดเนี่ย มันจะมีเขียนคำว่า บี ที กับ ที ดี อยู่ ที่เขียนว่า ที ดี อ่ะในของ Vanguard ก็คือ deck พร้อมเล่นคือซื้อหนึ่งกล่อง แค่คุณซื้อแค่หนึ่งกล่องเท่านั้น มันจะเล่นได้เลย ส่วน บี ที เนี่ย คือการ์ดเสริมที่เอามาแบบ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรกึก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 นะ อันนั้นอย่าคิดอย่าคิดมากเลยครับ <laughs> นั่นแหละ เนี่ยใน บี ที คือของเสริมที่เอามาเสริม deck แล้วหลังกล่องเนี่ย หลังกล่องของการ์ดมันก็จะมีบอกว่าใน clan clan นั้นมันมีอะไรอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาพูดกันถึงวิธีการซื้อแล้วก็ทีนี้คือวิธีการจัด deck ครับ เมื่อเราซื้อของอะไรมาแล้วเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บ อ่ะเราจะจัด deck ยังไง ถ้าที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเล่น ก็ลองแนะนำก็ลองไปดูการ์ตูนหรืออะไรอย่างนี้ดูนะครับ ดูการ์ตูนให้เพื่อนช่วย ดูตามแบบ YouTube จากวิธีการจัด deck combo ต่างๆ หรือถ้าถ้าไม่ถ้ายากเนี่ย หรือไม่ก็ถ้าไม่ตรงใจเราเนี่ย เราก็สามารถจัดเองได้ครับ จัดเองเลย เอายังไงก็ได้อะแต่ขอแค่ว่า trigger ครบ สิบหก ใบ การ์ดอะไรครบ ห้าสิบ ใบ มีตัวเริ่มมีอะไรเรียบร้อย ก็สามารถเล่นได้แล้วครับ ขอแค่คุณคุณชอบและลองอยากจะลองทำมัน ส่วนการ์ดเนี่ยไม่ต้องคิดนะว่ามันจะแบบ เฮ้ยผมชอบอะแต่ทำไมมันมันกากอะมันกระจอกอะอะไรแบบอย่าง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 นี้เออตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ นี่ crossover dragon เนี่ย คือ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสโฟกัสเปล่านะ แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้กากนะ คือ skill มันเนี่ย เมื่อ skill ของมันอ่ะ มันจะเสกโคโน่ลงมาสองใบเป็นโคโนเจ็ตอะไรก็ได้ ขอแค่ติดชื่อโคโนเจ็ตลงมาสองใบ ตีปุ๊บ ถ้าข้างไหน hit stand Vanguard แต่ว่ามันก็ลำบากนะเพราะว่ามัน counter blast สองแล้วก็ search โคโน่นี่แหละ นะ ถ้าเกิดตีไม่ฮิตหรือโดนกิฟฟอนยิงไปนะก็ลำบากนะ <laughs> ก็นี่แหละครับ คือการจัด deck การจัด deck เนี่ยผมก็ขอบอกเลยว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันแล้วแต่เราอะว่าเราจะจัดยังไงซะมากกว่า นะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นการ์ดนะฮะ ก็วันนี้ก็มาบอกไว้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ